ฮัลโหลแกตอนนี้เราอยู่สุวรรณภูมิ เดี๋ยวเราจะ ไปเซอร์ไพรส์ปอกันด้วย เดี๋ยววันนี้มาเซอร์ไพรส์ปอเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ปอกัน มาดูปฏิกิริยาปอกัน
เด็ดยัง ทำอะไรอยู่อ่ะ
เขามีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์แกด้วย
อะไรอ่ะ
เห็นแล้วนึกถึงเลยอะ
เออแกะเลยได้ไหม
ถ้าถ้าดี ถ้าถ้าไม่ดีก็คือโทษไอ้นั้นนะ
โอ้ยอันนี้ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้ดิ
ให้เขาเนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
เห็นแล้วนึกถึงเฉยๆ
โอ้รวยอ่ะคนรวย
พกน้องเนยไปฮ่องกงด้วยไหนดูหน่อยดิ ได้ตัวอะไรมา
กระโปรงหลุดได้ไหมบางตัวนู้นกระโปรงหลุดไปแล้ว โอ้ย
ไหนดูสิ เฮ้ยเสื้อก็เป็นลายน้องเนยด้วยอ่ะ มาเราให้เพื่อหวังผล อะไรอ่ะ เราจะดูว่าที่ฮ่องกงอะนะ จะมีคนเลี้ยงข้าวเราหรือเปล่า เราให้เพื่อหวังผล
ยังไงอะคืนได้ไหม
ไม่เอา เอาน้องเนยไปฮ่องกงด้วย
ว่าแต่แกทาลิปอะไรอ่ะ
สี
ทำไมสวยอ่ะ
สีสวยใช่ไหมล่ะ
เออน่ารักอ่ะ
ลิปของลูน่าเบลลูน่าสเปลทินออย
ขอใช้มั่งนี่
เตรียมรอกดได้เลยตอนกรกฎานะ
กรกฎาเลยเหรอ อยากได้เลยอ่ะ
รอไปก่อนนะ สี่ศูนย์หนึ่ง สีเหมือน ไปละ เดี๋ยวไปฮ่องกงก่อน